สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมบ้านพร้อมที่ดิน จังหวัดลำพูนนะครับ ด้านหน้าของผมจะเข้าเมืองลำพูนถนนสายหนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ถนนจุดนี้เข้าไป จังหวัดลำพูนประมาณสิบกิโล แล้วก็ด้านตรงข้าม ไปจังหวัดเชียงใหม่ ประมาณสิบห้ากิโล ติดถนนสายหนึ่งศูนย์สามศูนย์นะครับ ด้านหน้าแปลงมีความกว้าง ได้ฉากได้มุมเลยทีเดียวนะครับเกือบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าเมตร ความลึกก็ ราวๆสี่สิบเมตรได้นะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับ บ้านหลังนี้จะเป็น บ้านทรงโบราณทรง เจ้านะครับทางเหนือ บ้านเจ้าทางเหนือ ติดถนนเส้นอุโมงค์ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับว่าพื้นที่จะเป็นอย่างไรนะครับ สีด้านของพื้นที่ทำการล้อมรั้วไว้หมดแล้ว แล้วก็ มีบ้านเล็กหลังหนึ่งบ้านใหญ่บ้านโบราณอีกหลังหนึ่งนะครับ
ถ้าโลกเป็นครั้งแรกของจริงๆ แต่คนนี้แม่ก็เคยไปไม่ใช่ว่าไปเคยไป ก็เคยหลังที่ออกข้างหวายอ่ะ
แนวหลักโฉนดจะอยู่ชิดกำแพงรั้ว กำแพงรั้วเดิมหมดนะครับ ทำการล้อมรั้ว
เนี่ยเสา
ทั้งสี่ด้านนะครับในแม่
เนี่ยเสา
อ๋อนี่กะ แล้ว
อยู่ข้างนอกที่แม่ทำรั้วเข้าไปข้างในทุกครั้ง
มันมาเห็นแล้วเนาะมุดโฉนดนี่มาเห็นแล้วเนาะ
แต่บอกไม่เห็นแล้วแต่บอกไม่รู้อยู่ตรงไหนรู้ว่า
เสาโฉนดอยู่นอกนอกพื้นที่นะครับทำรั้วจริงเข้าไปด้านในอีกประมาณหกสิบเซน หลักโฉนดจริงๆอยู่ ใต้เสาตัวนี้นะครับ
เพราะเวลาเขาทำถนนแล้วมันมีปัญหาเขาไม่ใช่ เวลาอยู่เนี่ย
ภายในบริเวณบ้าน
ต้นตาลมันอยู่ข้างใน
ก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ รั้วค่อนข้างแข็งแรงนะครับเป็นรั้ว เหล็กนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างจะเป็นแผ่นยิปซัม แผ่น แผ่นอะไรครับเรียกเขาแผ่นคอนกรีตนะครับ ทำได้สวยเลย แปลงนี้อยู่ในชุมชนนะครับอยู่ในชุมชน เป็นทรงโบราณนะครับสามารถทำ รีโนเวทเป็นร้านกาแฟหรือว่าเป็นรีสอร์ท เป็นทรงโบราณโบราณจริงๆนะครับ เพราะว่า เป็นมรดก ของเจ้าทางเหนือเขาเรียกกันนะครับ คงเอกลักษณ์บ้านหลังนี้ไว้ ได้ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมในพื้นที่กัน ด้านข้างก็จะมีบ้านหลังเล็กๆ อุ้มอันนี้เป็นหยังเป็นบ้านน้อยกะ ฮะ ตอนตอนนี้เป็นหยังเป็นบ้านน้อยกะ บ้านนอก อ๋อเป็นบ้านนอกดาวนะครับ ตอนแรกเจ้าของก็ว่าจะเปิดเป็นร้านอาหารนะครับ อ๋อภายใน ตกแต่งสวยงามนะครับ ข้างในก็จะมี ห้องน้ำ ตอนนี้เจ้าของก็ยังอยู่ในพื้นที่ ยังอยู่ในพื้นที่นะครับ ก็คือใครสนใจ ติดต่อกับเจ้าของได้เลย ราคาขายอยู่ที่แปดล้านบาทนะครับ ครับ ขึ้นอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปพอต้นในสักกำเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน ตัวบ้านแล้วกันนะครับ
ดูช่วงห้องโถงเนี่ยช่วงชั้นสาม โอ้ล็อก
ล็อกกันตรงนี้ขึ้นตะได
เดี๋ยวไปเปิดนะเนี่ย
เอิดเอิดนำหน้าปอเอสไปเลย อันนี้เป็นชั้นชั้นไหนชั้นสองปะ
อันนี้ชั้นสองแล้วข้างบนเป็นชั้นสาม
อ๋อ
เป็นอันนี้เป็นห้องโถงโล่ง
มันเป็นชั้นลอยอ่ะ
อ๋อขึ้นไปดูชั้นสามครับ
เปิดหน้าต่าง
ชั้นสามนี่เปิ่นเอาไว้อย่างกัน
ปกติเมื่อก่อนเขานอนกันนี่นะครับ แล้วแต่
อ๋อ
แต่ช่วงหลังๆตั้งแต่เริ่มเด็กพ่อมาเป็นห้องเก็บของแทน
อ๋อ
แต่เอาทำอย่างอื่นก็ได้ครับ
ชั้นสามนะครับตรง หัวแหลมๆนะที่เราเห็น เอาไว้ดูเอาไว้ดูวิวกันนี่
ครับ
บรรยากาศโดยรอบนะครับ
ประตูเนี่ย
ก็จะปลูกฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจู กล้วย ภายในบริเวณบ้าน
หมุนเลย หมุนนะ อันนี้เปิดตีหลังคาไม่ต้องเปิดก็ได้
อายุบ้านหลังนี้ประมาณกี่ปีแล้วนี่
ประมาณร้อยปีอัพ
อายุบ้านหลังนี้ประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีได้แล้วนะครับ แต่ว่า ทำการดูแลรักษาไว้อย่างดีเลย
เป็นไม้สักหมดเลย
มองจากชั้นบนนะครับลงมา บ้านนับดาว ชั้นสองนี่มีคนอยู่เนาะ
ครับ
ชั้นสองก็อยู่อาศัยนะครับ อยู่ในชุมชน อ่าไปเชียงใหม่กี่กิโลนี่
ก็
สนามบินเชียงใหม่
ถ้าถ้าเข้าเขตเชียงใหม่เข้าเขตสารภีนี่ประมาณสิบนาทีถึง
อ่าถ้า
ประมาณไม่เกินห้ากิโล
เป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอสารภีนะครับประมาณสิบกว่าโลถ้าไปสนามบินยี่สิบโล อ๋อจังหวัดลำพูนสิบโล จังหวัดลำพูน
เข้าเข้าจังหวัดประมาณแปดแปดถึงสิบโลนะครับประมาณนี้
จังหวัดลำพูนก็ประมาณสิบกิโลเมตรนะครับอยู่ติดถนนเส้นหนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตำบลอุโมงค์ จังหวัดลำพูน ออกไปดูชั้นสองหน่อยปะ โบราณแท้ๆเลยเนาะ เป็นร้อยกว่าปีนี่ หายากแล้วนะครับ
อันนี้แรกๆห้องตรงนี้จะทาเป็นสีขาวหมดเลยแต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ข้างในเฉย
อ๋อ
เปลี่ยนฝ้านี่ใหม่หมดเลย
ทำการทาสีหมดเนาะ
ครับ
มีห้องน้ำไหนตรงไหนห้องน้ำ
ทำใหม่หมดเลย
อ๋อ ห้องน้ำก็รีโนเวทใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นจะได้เป็นห้องนอนครับอ๋อนี่ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า นั่นห้องนอนนี่ห้องเก็บของ
อ่าอันตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับแล้วก็ ห้องเก็บของ
ครับแต่มันมีห้องมุมนั่นอีก
โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะครับเพราะว่าข้างใน ก็จะไม่สะดวกนะครับ ดูดูรอบๆรอบๆบ้านอีกทีนึง
เป็นบ้านเก่าถ้าเราก็ออกก็เป็นบ้านเก่า
เดี๋ยวเดินไปดูรอบๆบ้านอีกทีนะครับ กว้างขวางนะครับกว้างใช้ได้เลยนะครับเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แปลงนี้โฉนดสองใบ สองใบหนึ่งแปลง สองใบสองแปลงรวมพื้นที่หนึ่งไร่หกสิบตารางวานะครับ นี่ก็ภายนอกบริเวณบ้านนะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับแปลงนี้ มะกรูดนะครับมะกรูด หลากหลายชนิดเลยนะครับผลไม้ ทุเรียนก็มีนะครับทุเรียน ทุเรียนสองสามต้น ด้านข้างนะครับส่วนด้านข้าง ชั้นล่างใต้ถุนก็จะเป็น ที่นั่งพักผ่อนแล้วก็ เอาไว้ รถยนต์นะครับ ใต้ถุนบ้าน ด้านล่างก็เป็นห้องครัว ทำกับข้าวได้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้อีกหนึ่งจุด พร้อมอยู่อาศัยนะครับแปลงนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ มีการซื้อขายเกิดขึ้นก็ พวกแอร์อะไรก็จะให้หมดนะครับ เจ้าของขนของออกอย่างเดียวนะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ วสันต์ ดอทไทยแลนด์ นะครับ ไลน์ นะครับ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ